สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ต้นไม้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นกันอยู่เกือบทุกที่ เพราะมันช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกเรา แต่นอกจากความเขียวขจีที่เห็นอยู่เป็นประจำ โลกเรายังมีต้นไม้หน้าตาแปลกๆซ่อนอยู่ ชนิดที่คุณเห็นแล้วต้องทึ่งไปเลยว่า มันมีแบบนี้จริงๆด้วยหรอ เป็นภาพตัดต่อหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ว่าจะจริงหรือหลอกนั้น ตามเรามาเลยค่ะ ต้นไม้เพรียง มองเผินๆก็เหมือนจะไม่มีอะไร แต่พอเปิดออกมาเท่านั้นล่ะ โอ้โห กรีดลั่นสนั่นป่า เพราะมันมีตัวอะไรไม่รู้ คล้ายหนอนน้อยกระดึบกระดึบอยู่ในนั้นด้วย หรือว่าโดนคำสาปกันแน่นะ เอาจริงๆ ต้นไม้ที่เห็นอยู่นี้ เป็นพืชที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน อารมณ์เดียวกับไม้โกงกาง หรือไม้ตะปูน เพียงแต่ดันเป็นของโปรดของสัตว์ทะเลอย่างเพรียง ซึ่งมีหน้าตาและรูปร่างคล้ายหนอนตัวเหี่ยวเฟื้อยที่เข้าไปชอนไชด้านใน และกัดกินเนื้อไม้เป็นอาหาร แม้จะดูน่าขนลุกไปนิด แต่มันกลับเป็นที่ชื่นชอบของชาวประมงในหลายพื้นที่ เช่น ฟิลิปปินส์ บราซิล หรือแม้กระทั่งบ้านเราด้วยเช่นกัน เพราะเจ้าตัวนี้กินได้ ส่วนรสชาตินั้นเขาว่าอร่อยล้ำ แอบคล้ายหอยนางรม มีสารอาหารสูง อุดมไปด้วยแคลเซียมและโปรตีน ซึ่งในไม้แต่ละท่อน พวกมันจะจับจองพื้นที่กันเป็นสิบสิบตัว เอิมต่อให้อร่อยแค่ไหน หาแหวกมาแล้วเจอแบบนี้ ขอดูห่างๆ ยังห่วงๆดีกว่าค่ะ คุกต้นไม้ งงกันละสิว่าทำไมเรียกว่าคุกต้นไม้ แต่ถ้าเป็นขาเผือกตัวยง น่าจะเคยได้ยินกิตติมศักดิ์กันมาบ้างล่ะ เพราะมีเรื่องเล่าว่าที่นี่เคยเป็นที่คุมขังนักโทษมาก่อน โดยมีพิกัดอยู่ที่เมืองดาร์บี้ ในเวสเทิร์นออสเตรเลีย อายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ด้วยขนาดเส้นรอบวงใหญ่ถึง สิบสี่จุดเจ็ด เมตร จึงมีข่าวลือว่าใช้เป็นที่กักตัวนักโทษอบอริจิน ชาวเผ่าพื้นเมืองของออสเตรเลีย ระหว่างทางที่กำลังจะไปวิลแฮม เพื่อพิจารณาคดีในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แต่ก็มีอีกหลายคนออกมาแย้งว่าจริงๆแล้วไม่ได้ขังด้านในสักหน่อย แต่ผูกไว้กับต้นไม้ต่างหาก ความหลอนยังไม่จบแค่นั้นจ้า มีอีกสายรายงานมาว่าในอดีต ชาวเผ่าอบอริจิน มักใช้ที่นี่เป็นที่เก็บกระดูกผู้เสียชีวิต เนื่องจากมีการค้นพบซากศพมนุษย์บนต้นไม้ด้วย ส่วนตอนนี้จะมีอยู่หรือไม่นั้น เอาเป็นว่าลองไปถ่ายรูปดูแล้วกัน ถ้ามีของแถมมาด้วย ก็เป็นอันว่าตัวใครตัวเผือกนะคะ ต้นไม้ลู่ลม หากพูดถึงต้นไม้ลู่ลม หลายคนคงคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา เวลาลมพัดมาก็ต้องเอ่งกันปกติ ถ้ามันเป็นต้นไม้ที่มีสภาพเหมือนโดนลมพัดค้างไว้ตลอดเวลาล่ะ คงจะไม่เชื่อว่าจะมีจริงใช่ไหมคะ แต่ที่สโลปพอยต์ทางใต้สุดของเกาะทางใต้ในนิวซีแลนด์ เป็นศูนย์รวมของต้นไม้มหัศจรรย์เหมือนโดนสตาร์ฟเอาไว้ ส่วนที่มันมีสภาพแบบนี้ไม่ได้มาจากเวทมนต์หรือไสยศาสตร์ แต่เกิดจากลมพายุที่พัดมาอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับเจอสภาพอากาศอันเลวร้าย อย่างกระแสอากาศไหลวน ที่เคลื่อนผ่านมหาสมุทรใต้ไม่ขาดสายเป็นเวลาหลายปี เลยทำให้ต้นไม้ที่ควรจะตั้งตรงเป็นปกติ เอนตัวลงไปแนวราบไปกับพื้นอย่างที่เห็น จากความโหดของบริเวณดังกล่าว จึงไม่มีมนุษย์หรือสัตว์อาศัยอยู่เลย จะมีก็แต่น้องแกะขนฟูที่ชาวบ้านใกล้เคียงนำมาปล่อยให้หาอาหารเป็นครั้งคราวเท่านั้น โดนทิ้งไว้กลางเกาะแบบนี้ ไม่รู้จะเหงาบ้างหรือเปล่านะ ต้นไม้กรีร้อง ไม่ต้องใช้จิตสัมผัสก็รู้สึกได้ถึงความน่าขนลุกแล้ว เมื่อพบกับต้นไม้กรีร้อง หรือ Nature Scream บริเวณบ้านพักผู้สูงอายุ สโตแรงทอฟ ที่อังกฤษ โดยอยู่ในตระกูลเดียวกับต้นบีช ความสูงประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตร มีลักษณะพิเศษที่เห็นแล้วต้องชะงักไม่กล้าเข้าใกล้ คือตาไม้ที่ผุดขึ้นมาเต็มไปหมด และอยู่ตรงตำแหน่งที่มองยังไงก็ตา จมูก ปากที่พร้อมกรีดชัดๆ ยังไม่พอนะ วันดีคืนดีก็มียางไหลออกมาด้วย เอ๋ยชวนสยองได้ใจเหมือนต้นวิวโวจอมโหดในแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ส่วนสาเหตุของหน้าตาก็ไม่มีใครทราบ แต่เดาว่าน่าจะเกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์ หลังจากผู้ถ่ายภาพนี้เอามาแชร์ปุ๊บ ด้วยความสยองสองสามกะโหลกของมัน เลยทำให้โด่งดังไปชั่วข้ามคืน แม้จะมีกิ่งก้านเยอะจึงขึ้นไปปีนเล่นได้ไม่ยาก เชื่อว่าปังแรกที่เห็นคงไม่มีใครกล้าแตะมันแน่นอน ก็นะ อ้าปากสักขนาดนั้น ไม่รู้ว่าเผลอตัวแป๊บเดียว จะโดนดูดเข้าไปไหมเนี่ย อุโมงค์รากไม้ หากคุณเดินทางไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติโอลิมปิก คงต้องแวะไปชมต้นเคเลล็อก หรือต้นไม้แห่งชีวิตกันให้ได้สักครั้ง โดยเป็นสนชนิดหนึ่ง ขนาดใหญ่เบ้อเริ่มเทิม แต่ความแปลกอยู่ตรงที่มันทรงตัวอยู่ระหว่างแผ่นดินทั้งสองฝั่ง และมีแค่รากยาวเฟื้อยเลื้อยเกาะเอาไว้เท่านั้น ส่วนช่องที่เห็นอยู่นี้เกิดจากกระแสน้ำลอดผ่านเข้ามา และไหลออกสู่มหาสมุทร ซึ่งสายน้ำนี้ค่อนข้างเชี่ยวกรากและบ้าคลั่ง เลยชะล้างดินใต้รากไปด้วยจนมีรูปร่างหน้าตาเป็นอุโมงค์ขนาดย่อมย่อม แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้โตเอาโตเอา และไม่มีทีท่าว่าจะหล่นลงมาสักที กลายเป็นภาพน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้พบเห็นมากๆ แต่บอกเลยว่าทุกคนกังวลว่าปีต่อไปอาจจะไม่ได้เจอมันอีก เพราะหากต้านความโหดของกระแสน้ำและน้ำหนักตัวไม่ไหว อาจจะโค่นล้มลงมาและจบเพลเลยก็ได้ สวนสีคัวยายักษ์ ต้นไม้แฝดที่เราเห็นกันอยู่นี้ นอกจากจะสูงใหญ่และยาวกว่า แปดสิบสาม เมตรแล้ว เส้นผ่านศูนย์กลางยังปาเข้าไปเกือบ แปด เมตร ไม่รู้โตมาได้ยังไง หลายคนเล่ากันว่าสองต้นนี้เป็นคู่แม่ลูกที่โตมาด้วยกัน แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะมันเคยรอดมาจากปรากฏการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ ในป่าแคลิฟอร์เนียมาก่อนด้วย ซึ่งไม่ใช่แค่อารมณ์ปิ้งย่างหมูกระทะนะคะคุณ แต่มารุนแรงถึงขนาดทำลายไม้ไปเยอะมาก ดูเหมือนจะไม่น่ารอด กลับไม่ตาย และยังเติบโตเป็นต้นไม้ยักษ์คู่กันหลังเปลวไฟสิ้นสุดลง นี่มันปาฏิหาริย์กันชัดๆ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้รูปร่างของต้นสีโคยะสองต้นเปลี่ยนไป คือมีโพรงตรงโคนด้านล่าง และรอยไหม้ชัดเจน หากอยากเห็นต้นไม้แฝดสุดแกร่งนี้กันเต็มเต็มตาแล้วก็ เตรียมเงินกับตั๋วให้พร้อม แล้วบินไป say hello ที่คาลาเวรัส Big Tree State Park กันได้ตามอัธยาศัยเลย ต้นแองเคอร์วิกยิว แค่เดินเข้าไปใกล้ก็รู้สึกถึงความขลังกันแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็เพราะว่าแองเคอร์วิกยิวนั้นเป็นต้นไม้โบราณ อยู่ใกล้กับซากปรักหักพังของโบสถ์เซนต์แมรี่ในบาร์กเชอร์ มันตกเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับอายุของมันเสมอ เนื่องจากไม่สามารถนับวงแหวนได้ ซึ่งลำต้นที่แผ่กิ่งก้านสาขาเหล่านี้เกิดจากตอไม้ที่ตายแล้ว และขยายตัวจากเหง้าเดิมไปเรื่อยๆ จนต้นเก่าเน่าเปื่อยหายไป และกระทั่งหาอายุจากคาร์บอนต่อไม่ได้นั่นเอง แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านพันไม้โบราณคาดการณ์กันคร่าวๆว่าอายุจริงของต้นนี้น่าจะเป็นหลักพันปี เริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีเห็นจะได้ โดยเป็นเพศผู้มีเส้นรอบวงกว้างถึง แปด เมตร จัดว่าใหญ่เอาเรื่อง และถึงจะไม่มีบทสรุปของอายุที่แท้จริง แต่มันก็ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในห้าสิบต้นไม้ใหญ่ที่สุดในอังกฤษ โดยสภาต้นไม้แห่งอังกฤษไปแล้ว ส่วนเหตุผลที่มันโตได้โตดีนั้น ก็ต้องหาข้อพิสูจน์กันต่อไป ต้นปีศาจทะเลทราย ถ้าไม่บอกว่าเป็นต้นไม้ หลายคนคงคิดว่าเป็นซากหรือกองใบไม้อะไรแน่ๆ เพราะมันดูไม่เหมือนเลยสักนิด หนำซ้ำยังได้ชื่อว่าต้นไม้อัปรักษ์อีก น่าสงสารสุดๆ แต่มันก็สมชื่อจริงๆนั่นแหละ เนื่องจากไม่มีหัว ลำต้นสั้น ไม่มีกิ่ง เอาง่ายๆก็คือ สั้นกระปุกลุก สิ่งที่โตจริงๆ เห็นจะเป็นใบที่ยาวได้เกือบเมตร ไปตามพื้นในทะเลทรายนามิบ ที่ทั้งร้อนและแห้งแล้งได้ใจ ส่วนที่มันต้องมีหน้าตาเป็นพุ่มยุ่งๆแบบนี้ ก็เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำ ในขณะที่ลำต้นสั้น ด้านนอกมีเกล็ดแข็งๆล้อมรอบ ช่วยลดแรงปะทะจากพายุที่เกิดขึ้นบ่อยๆในทะเลทราย ไม่ให้ปลิวหายไปนั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่แปลกไม่แพ้หน้าตาเลยก็คือ การขยายพันธุ์ เมล็ดของมันสามารถคงอยู่แบบนั้นได้หลายปี โดยไม่งอกออกมา จนกว่าจะอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม นอกจากนี้ปีศาจทะเลทรายยังอายุยืนมาก ตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปี ดีนะที่อยู่ใกล้ ไม่งั้นเลขเด็ดงวดหน้าต้องมาแน่นอน ต้นบูจุม สงสัยกันละสิว่านี่มันคืออะไร หน้าตาแอบคล้ายกระบองเพชร เจ้านี่มันคือต้นบูจุมค่ะ เห็นโกรนๆเหมือนหัวผักกาดแบบนี้ จริงๆมันมีใบ เพียงแต่รูปร่างหน้าตาคนละแบบกับที่เราเห็นกัน และจะหายไปเมื่อมีสภาพอากาศร้อนและแห้ง เพื่อลดการคายน้ำ มีถิ่นกำเนิดในคาบสมุทรบาฮากาลิฟอร์เนีย และบางส่วนของทะเลทรายโซโนรันในเม็กซิโก ชอบแสงแดดจัดและอากาศอบอุ่น ส่วนความแปลกของมันก็อยู่ตรงที่รูปร่างเหมือนเสาสัญญาณโทรศัพท์ในทะเลทราย กิ่งก้านสาขาสั้นและแหลมยื่นออกมาในแนวนอน และงองุ้มเมื่อสูงมากๆ เห็นแบบนี้ก็เถอะ มันโตได้ถึง สิบแปด เมตร แต่กว่าจะสูงใหญ่ขนาดนี้ก็ใช้เวลาพอสมควร ว่ากันว่าเส้นรอบวงจะเพิ่มขึ้นแค่ปีละไม่ถึง ห้า เซนติเมตร นอกจากนี้คนท้องถิ่นยังเชื่อว่าหากไปสัมผัสมันเข้าเมื่อไร จะทำให้อากาศแปรปรวนเมื่อนั้น ส่วนจะจริงแค่ไหนก็ต้องพิสูจน์กันเองนะคะ ต้นคีเวอร์ ต้นไม้สูงใหญ่แบบนี้ใครจะไปคิดละว่าเป็นญาติกับว่านหางจระเข้ เพราะหน้าตารูปร่างแทบจะไม่มีความคล้ายด้วยซ้ำ โดยมันจะเติบโตบนป่าหินในเขตทะเลทรายแห้งแล้ง แถวแถวนามีเบียและแอฟริกาใต้ มีดอกสีเหลืองสดเป็นช่อใหญ่ พร้อมกิ่งก้านสาขาสวยงาม ปกคลุมไปด้วยชั้นสีขาวบางๆ เหมือนกับเสื้อผ้า ช่วยสะท้อนรังสีดวงอาทิตย์ ในขณะที่เปลือกของลำต้นเป็นเกล็ดสีน้ำตาล แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าต้นไม้จะทำได้ เห็นจะเป็นความสามารถในการกำจัดส่วนต่างๆของลำต้น หรือกิ่งทิ้งเอง ในกรณีที่ติดโรค เพื่อไม่ให้ลุกลามไปที่อื่นได้ด้วย และอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกมันอายุยืนได้ราวๆ สองร้อย ปี และเติบโตได้ถึง ห้าถึงเจ็ด เมตร จากความแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร เลยทำให้คีเวอร์มีความสำคัญต่อประชาชน คนนามีเบียเป็นอย่างยิ่ง ถึงขนาดเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติ รวมไปถึงปรากฏอยู่บนเหรียญและสแตมป์ต่างๆมากมายเลยล่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ